สวัสดีครับ จากช่อง นายณุสายลุยนะครับ จากที่เพื่อนๆสอบถามกันว่าการทำถังน้ำหยดช่วยทำให้ดูแบบละเอียดหน่อย เรามาดูวิธีทำกันเลยนะครับ ทีนี้ก็ตัดส่วนที่เรา ไม่เอาออกนะครับ ต้องตัดออกเพราะว่าเราต้องทำให้มันเป็น วงกลมมากที่สุด แล้วก็แต่งรู ให้เกิด ให้เป็นวงกลม มากที่สุดเพื่อเราเจาะดอกสว่าน
ตัดส่วนที่เกินออก แล้วก็ค่อยกด
ทำต้องเป็นวงกลมเพราะว่าเมื่อเราเจาะดอกสว่านที่ถัง เพื่อจะได้ให้มันใกล้เคียงกับ รูดอกสว่านที่เราใส่ไปให้มากที่สุด นี่ผมเพิ่งกลับมาจากตัดหญ้าพักเหนื่อย ก็เลยมานั่งมายืนทำ ถังน้ำหยด
อันนี้ก็ใช้ได้
เนี่ยสว่านพอดีผมมีอยู่แล้วนะครับ จริงๆแล้วมันต้องตัวใหญ่ขนาดนี้ก็ได้นะ ดอกเล็กๆก็ใช้คว้านเอาแต่ถ้าดอกใหญ่ๆก็ไม่กี่ครั้งก็ใช้ได้เลย พอดีเขาเข้ามาแทงปาล์มในสวน
ครับ
ไม่ทันนะคะพรุ่งนี้นะ
ครับ
เออ เที่ยวมาคนเดียว
อ๋อ
เอาไม่ทันไอ้คนนั้นเหนื่อยเจ็บมือ
ตอนเช้าก็ได้พรุ่ง
ก็พรุ่งนี้
ครับ
ดูลุงเดี๋ยวพรุ่งนี้
ข้างน้ำยศ
ข้างหลังเยอะ ไปเลย
ครับ
เดี๋ยวนี้ที่ร่วงนกเลย
ทำไมอ่ะ ของผมได้เท่านี้ก็ไม่รู้
สองยาว
อ๋อ ใช้กาวร้อนนะครับ ระหว่างที่รอให้ร้อนก็ เจาะทางอื่นก่อน ทำถังน้ำหยดช่วงหน้าแล้งจะดีมากครับ เพราะว่า มันจะสร้างความชุ่มชื้นให้กับ ต้นไม้ เราควรเจาะให้สูงจาก ขึ้นมาประมาณ20 เซน เผื่อเราไปวางตรงที่มัน มีอะไรที่ว่า จะโดนหัวนี้หัก เลยให้สูงขึ้นมาหน่อย อีกอย่างเผื่อมีขยะก้นถังก็ได้เลยจาก ขยะขึ้นมาหน่อย จะทำให้มันไม่ตันนะ เวลาหยด ที่ผมเลือกใช้เจเล่ฝาเจเล่เพราะว่า ไอ้ฝาน้ำหยดไอ้ชุดน้ำหยด หัวชุดน้ำหยดที่ซื้อมามันจะเป็นรูเล็กๆข้างใน พอใช้ไปมันตันแล้วมันเคลียร์ยากต้องเที่ยวเอาไม้เขี่ย ไม้ทิ่ม แต่นี่คือเปิด ปล่อยปุ๊บเดียว มันโล่งแล้วก็ปิดเข้าไปใหม่ก็ ไม่ต้องยุ่งยากมาก สะดวกกว่าเยอะ ก่อนที่เราจะใส่กาวเราแต่งซะหน่อย จะได้ไม่หนุน ข้างในซะหน่อย ทีนี้เรามาลองกันครับ อันนี้ผมใส่น้ำไว้ประมาณครึ่งถังนะครับ ถ้าน้ำเต็มถังอัตราการหยด มันจะถี่กว่านี้ แต่เราสามารถตั้ง ให้มันหยดได้ สมมุติว่านี่ครึ่งถังหยดประมาณนี้ แต่พอมันลงมาใกล้นี้มันจะช้ากว่านี้นะครับ สามารถตั้งความถี่ได้โดย ง่ายๆนะครับ แต่ถ้าเกิดมันตันขึ้นมาอะไรขึ้นมาเราสามารถ ปล่อยมันพุ่งออกมาเพื่อเคลียร์ขยะ แล้วก็ปิดเข้าไปใหม่ แต่ถ้าเป็นตัวที่ซื้อเป็นแบบน้ำหยดที่มีรูเล็กๆข้างใน เราต้องมาเขี่ยถอดฝามาเขี่ยรูของมันนี่ครับ เขี่ยหรือไม่ต้องหาไม้แหลมๆ เขี่ยเพื่อมันเคลียร์ขยะแต่นี่คือไม่ต้องครับ ปล่อยมาแบบนี้แล้วก็เหมือนเดิม ง่ายๆ ไม่ต้องไปซื้อนะครับ แค่ซองเจเล่ที่กินแล้ว เอามาใช้ให้เป็นประโยชน์ งบน้อยแต่ไม่ยุ่งยากนะครับ โอเคครับ